สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ U Smart Tutor นะครับ วันนี้ผมจะมาติวนะครับ เป็นแนวข้อสอบเข้าภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของนายสิบตำรวจ มาครับโยนข้อที่ 3 กันแล้ว ก็ลองไปลุยกันเลยนะครับ เขาบอกว่า it is very difficult to totally eradicate corruption in Thailand แล้วก็มี 4 choice นะครับ ให้เลือกมี protect prevent eliminate แล้วก็ achieve นะครับ ทีนี้เราลองมาทำความเข้าใจกันนะครับ It is very difficult very ก็แปลว่ามากใช่ไหมครับ difficult แปลว่ายากนะครับ ก็คือประมาณว่ายากมากนะครับ อะไรสักอย่างต้องยากมากนะครับ to totally eradicate eradicate เนี่ยมันจะแปลว่า ขจัดก็ได้ แปลว่ากำจัดก็ได้ครับกรณีที่นี้เขาใช้คำว่ากำจัดนะครับ กำจัดนะครับไอ eradicate ทีนี้ totally นี่ก็จะเป็น adverb นะครับ ขยายคำว่า eradicate ซึ่งเป็น verb นะครับ นี่เป็น adverb เนาะ มันก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ totally ก็คือทั้งหมดประมาณนี้นะครับ corruption ก็คือการเขาเรียกว่าอะไรนะ การ corruption นะครับ ใช้ทับศัพท์ไปเลยก็ได้ in Thailand นะครับ การทุจริตอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูไอ้ส่วนของ 4 choice นะครับ protect protect นะครับ แปลว่าป้องกันแปลว่าปกป้องก็ได้ครับ ความหมายใกล้เคียงกัน แล้วก็ prevent เนี่ย prevent จะแปลว่าขัดขวางนะครับ หรือที่นิยมแปลก็คือจะแปลว่าป้องกันนะครับ แล้วก็ eliminate นะครับ จะแปลว่าขจัดนะครับ ขจัด หรือว่ากำจัดประมาณนี้ ส่วน achieve นะครับ จะแปลว่าสำเร็จประมาณนี้ ซึ่งทั้ง 4 ตัวเลยจะเป็น verb หมดเลยนะครับ เป็นคำกริยาหมดเลย ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าไหนที่ใกล้เคียงกับประโยคมากที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเราก็จะเน้นไปทางคำนี้คำว่ากำจัดใช่ไหมครับ มันจะ eradicate เนี่ยก็จะคล้ายกับคำว่า eliminate ก็คือกำจัดเนาะ อันอื่นเนี่ยแปลว่าป้องกันปกป้องแปลว่าสำเร็จ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ตัดช้อยไปเลย แล้วก็อันนี้แปลว่าปกป้อง protect นะครับ ปกป้อง แล้วก็ prevent ก็แปลว่าป้องกัน แปลว่าขัดขวางคนละเรื่องเลยนะครับ ก็คือประมาณว่ามันยากมากครับ ที่จะกำจัดการคอร์รัปชันเนี่ยให้ทั้งหมดเนี่ยให้หมดออกไปจากประเทศไทยนะครับ ก็เป็น นะครับ ความหมายของประโยคนี้นะครับ ก็จะตอบ choice 3นะครับ eliminate แปลว่ากำจัดนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็อยากให้ทบทวนกันบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย จริงแค่เรารู้ศัพท์นะ เราตอบได้เลยนะครับ เป็นวิชาที่เหมือนภาษาไทยเลย แต่คือ ภาษาไทยอ่ะเราลึกกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเป็นหลักภาษาบ้างอะไรบ้างนะครับ วรรณคดีไม่รู้ก็ตอบไม่ได้เช่นกัน ถึงจะอ่านออกอะไรประมาณนี้ แต่ภาษาอังกฤษรู้คำศัพท์แปลได้จบครับ ตอบข้อนั้นได้ กับ grammar เออ รู้คำศัพท์ รู้ grammar นิดหน่อยนะครับ ไปได้ประมาณนี้ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็อย่าลืมทบทวนนะครับ ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาบ้านเรานะครับ ต้องหมั่นทบทวนบ่อยๆนะครับ ให้จำได้นะครับ ใช้ให้เหมือนเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ